แล้วคิดว่าถ้า1 ปีไม่มีลูกก็จะทำ ปีนิดๆก็ยังไม่มีบุ้งก็เลยไปปรึกษาหมอค่ะ
อืม
ปรากฏว่าพอตอนฉีดยาเก็บไข่อะไรเงี้ย หมอเขาบอกว่าผนังมดลูกบุ้งมีคลื่น บุ้งเป็นคนเหมือนเด็กไม่เรียนอ่ะแล้วครูก้อยแบบเป็นครูอะไรเงี้ยให้ทำอะไรก็ทำหมดเลย สวัสดีค่ะ บุ้งสะธีใบหยกนะคะ ภรรยาพี่เวฟสาลินค่ะ
ตอนนี้จริงๆแล้วน้องบุญก็อายุเกือบ2 ขวบเกือบเท่าเมดาอายุ
เท่าเลยเขาเท่าต่างกัน2 สัป
ใช่ไหมคะ 2-3 วันแสดงว่าเสียคลอดวันที่
หนึ่ง
1 เมษา 1 เมษาแล้วเมดาคลอด 29 มีนา 2562 สองคนนี้เป็นคู่จิ้นกัน <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นว่าไม่ดูน้องเมดากับเสียบุญช่วงนี้ห่างหายติดโควิดกันนะไม่ค่อยได้เจอ
แล้วคิดว่าถ้า1 ปีไม่มีลูกก็จะทำ
อ๋อคือคุณตั้งเอาไว้
ใช่น่าจะประมาณปีกว่า ปีนิดๆก็ยังไม่มีบุ้งก็เลยไปปรึกษาหมอค่ะ
อืม
ปรากฏว่าพอตอนฉีดยาเก็บไข่อะไรเงี้ย หมอเขาบอกว่าผนังมดลูกบุ้งมีคลื่น
อ๋อมีปัญหาเรื่องของผนังมดลูกมันไม่ค่อยเรียบมันเป็นคลื่น
ใช่ค่ะ
คราวนี้พอฉีดยากระตุ้นไข่เราเป็นคนฉีดเองเลยถูกไหมคะหรือว่าให้พี่เวฟช่วย
ใช่ให้พี่เวฟฉีดพี่บุ้งไม่กล้าจิ้มเองหรอกบุ้งทำอะไรเองไม่เป็นสักอย่าง
แล้วคุณเก็บไข่ออกมาแล้วมันปฏิสนธิกี่ตัวจำได้ปะคะ
ปฏิสนธิ
เดี๋ยวนะคุณเคยบอกพี่เวฟบอกมา14-15
14 15 ตัว
ตัว
15แล้วเจริญต่อไป11
โอเคแสดงว่าคุณอ่ะมีไข่อยู่ประมาณ20 ฟอง2 ถาดอ่ะพูดง่ายๆว่าเต็มถาดคุณต้องซื้อถาดเพิ่มอ่ะแล้วคุณก็ปฏิสนธิติดอ่ะประมาณ14-15 ตัวแล้วคุณก็เลี้ยงเจริญเติบโตไปจนถึงระยะ blastocyst ก็คือระยะ day 5ซึ่งเป็นระยะที่เขาใช้งานกันอะ11 ตัว คราวนี้ตอนที่ใส่อ่ะตอนที่เราเตรียมผนังมดลูกแล้วเราบอกว่าเรามีความ ผนังมดลูกเรามีความขรุขระตอนนั้นคือพอเราเตรียมแล้วมันดีขึ้นไหม
พอบุ้งรู้อย่างนั้นปุ๊บก็ถามก็กิ้งกังหาครูก้อยเลยไง ว่า
เราก็ต้องเริ่มแบบเตรียมแล้วล่ะ
จะเริ่มเตรียมแล้วว่าเราต้องทำยังไงอะไรไงทีนี้ ก็มีตัว อ่โปรตีน
เป็นโปรตีนใช่
โปรตีใช่ไหม
โปรตีนเฟอร์ตี้ใช่คุณก็ต้องกินเพื่อให้ผนังมดลูกอ่ะมันแข็งแรง ตอนนั้นบุ้งไม่หลายร้อนใช่ไหมคุณเตรียมอยู่ใช้เวลานานเท่าไหร่เดือนเดียวแล้วใส่ได้เลยไหมหรือว่า2 เดือน3 เดือน
2 เดือนค่ะ
2 เดือน ก็ผนังก็ขึ้นตามเกณฑ์คุณหมอก็ไม่ได้
แน่นเลย
ผนังก็แน่นไปเลยเสร็จปรากฏย้าย2 ตัวเป็นผู้ชายตอนนั้น
ตอนตรวจเลือดอะยัง2อยู่แต่พอไปซาวปุ๊บ รู้สึกถุงอีกถุงหนึ่งเขาจะไม่เจริญ
แต่ว่าจริงๆเห็นเป็น2แล้วใช่ไหมคะแต่ว่ามันฟิบ
เห็น 2 แล้วค่ะติด 2แต่อีกถุงอีกมันเล็กมากอีกถุงโต
อ๋อ มันแฟบไปอ๋อโอเคเราคลอดเองหรือว่าเราผ่าคลอดคะ
บุ้งผ่าคลอดค่ะ
แล้วทำไมต้องออก37คะ
เขาเรียกอะไรท้องบุ้ง เนี่ย
บีบเกร็งตัว
อ่ะ
มีความเกร็งตัว
ใช่ บุ้งไปนอนโรงพยาบาลตั้งแต่
ก็คือเหมือนกับว่าเริ่มบีบแล้ว
วีคที่35แล้วค่ะ
นี่คนดื่ม ใช่ตัวนี้ผสมน้ำผึ้งชันโรง 70% ตัวนี้ดื่มง่ายคุณดื่มได้เลยทุกวัน
ใช่แล้วก็ดื่มทุกวันของก้อย
วันละขวดวันละขวดได้เลย
แล้วก็
นั่น
เตรียมแล้วอ่ะ
เขย่าตบตูด ตอนแรกคุณจะใส่64ตอนแรกที่คุยกันว่าเอ้ยเดี๋ยวเรามาท้องพร้อมกันอีกนะ
ใช่แล้วจะส่งลูกไปจีบอีกเหมือนเดิมนี่แหละกินทุกวันเลย
บิดไหวไหม อร่อยเนาะตัวนี้เนาะ
ทุกเช้านะคะ สำหรับ คิดว่าปีหน้าจะมีลูก รีบสั่งครูก้อยมาหม่ำเลย เตรียมตัว เป็นน้ำมะกรูดที่หม่ำง่ายมากเพราะมันมีผสมน้ำผึ้งชันโรงอยู่ สบายสบาย มีน้ำผึ้งไง
อ่ะปรากฏ มีน้ำผึ้งชันโรงนะคะน้ำผึ้งชันโรงนะบุ้งไม่ใช่ผึ้งธรรมดานะมันเป็นน้ำผึ้งที่แบบมีงานวิจัยอะกว่า700ฉบับมันจะไม่ความหวานมันจะหวานอมเปรี้ยวอมหวานแล้วมันไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็จริงๆคุณจะใส่ปี665ถูกปะ
65นู่นเลย
65เลยถึงจะฝังอีกตัวหนึ่งหรือว่าจะฝังคู่คะรอบนี้
คนเดียวค่ะพอเจอผัวดีแล้วคนเดียว ก็เดี๋ยวบุ้งก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่พยายามจะมีลูกแต่ว่าบุ้งว่าสิ่งสำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือ ความเครียด
อืม
บุ้งว่าที่พวกเราตัวบุ้งดีกว่าที่บุ้งติด
อืม
คือบุ้งไม่เครียดเลย เราตัดความเครียดทิ้งอะบุ้งว่ามีผลเยอะนะสำหรับคนที่ใส่แล้วเครียด
อืม ใช่ใช่ใช่